เหมวัด
สุรวดี
โอ้ย
สุรวดีมานี่เลยสุรวดี
โอ้โห นี่
ไหวไหม
หมุนติ้วเลยครับ
ไหวไหม ไหวไหม
อื้อหือโอ้
ไหวไหมจ๊ะ
ย
สุรวดีคิดถึงจังเลย
คิดถึงมากเลย
คิดถึงเขาไหมคิดถึงขอกอดอีกทีได้ไหม
คิดถึงนะสิโอ้ คิดถึงจังเลย
เอ้ยเอ้ย พระองค์ค่อยไปกอดกันในตำหนักไหนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
อย่ากอดตรงนี้ประเจิดประเจ้อเลย
ข้าคิดถึงแฟนข้า
คอจะหัก
คิดถึงจังเลยเนี่ย
คิดถึงเหมือนกัน
เจ้ามาที่ได้ยังไงเนี่ย
ไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกแล้ว
เมื่อยหรือเปล่า
ไม่
เมื่อยนั่งนี่ เมื่อยไหม
เมื่อยมาก
ข้ารู้นะว่าเจ้าเมื่อย
อื้อหือ
หยุด สุรวดีข้าเนี่ยกลิ่นตัวเจ้าข้าคิดถึงเหลือเกินเจ้าหอมเหลือเกิน ข้าขอหอมเจ้าสักทีได้ไหมเนี่ย
ได้สิ
มือเจ้านี่สวยสวย
อย่า อย่าปล่อยตีนอย่าปล่อยตีน อ่ะเอาหัวนิ้วโป้ตีนเขี่ยนิดนึง นิดนึงดีดีนั่นแหละน่าละแจ๋ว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 อืม โอ้ยอยากตาย
ไป
เดี๋ยว
บอกให้ไปไง
รู้แล้วกำลังไป
ทำไม ไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น
พอแล้ว หากันคิดแต่คิดแต่แล้ว
ทำไมเหมวัตจะต้องฆ่าเครื่องราชบรรณาการด้วย
แท้ที่จริงแล้ว ความจริง เหมวัตเป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินของลุ่มแม่น้ำสารวินจ้ะ ว่าแต่สุรวดีทำไมเป็นเครื่องราชบรรณาการเจ้าถูกพิทุมาบังคับเจ้ามาใช่ไหม
ไม่ใช่ก็จริงๆแล้วนะสุรวดีน่ะเป็นราชธิดาแห่งแผ่นดินม่านมนเรจ้ะ ก็เรื่องนี้แหละที่ไม่มีโอกาสบอกสักทีที่บอกว่า
อืม
ถ้าเกิด
จะกลับวังไง
อืมถ้าเกิดบอกกันตอนนั้นกูคงไม่ต้องลำบากตรงตอนนี้ บอกสักก็สิ้นเรื่อง
หากแม้เป็นเช่นนั้นสุรวดียังจำคำสัญญาของเราได้ไหมหากแม้พี่
สุรวดีกินนั่น
หากแม้พี่นอนที่ไหน
สุรวดีนอนที่นั่น
หากแม้พี่ตายที่ใด
สุรวดีก็จะตายที่นั่นจ้ะ
งั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงเป็นพยาน ว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนับตั้งแต่วินาทีนี้จนถึงบั้นปลายของชีวิตเพราะพี่จะเข้าไปขอสุรวดีกับปินทุมาศเลยดีไหม
เออ ก็ดีเพคะศึกทั้งสองแผ่นดินจะได้จบลงสักที
ไปจ้ะ
เพคะ
ข้าพเจ้าราชบุตรเหมวัต ขอกราบบาทพระพี่ท่านพินทุมาศ บัดนี้ข้าพเจ้ารู้ความจริงแล้วว่าข้าพเจ้ากับสุรวดี เราคือคนรักกัน และข้ารู้ความจริงว่านางนั้นเป็นขัตติยนารีแห่งแผ่นดินของมันนเร ข้าพเจ้าอยากจะสงบศึกและให้สองแผ่นดินเป็นสุวรรณปัตตภีเดียวกันหากแม้พระพี่ท่านไม่ติดหมองข้องใจในสิ่งใด ข้าพเจ้าอยากจะทูลขอขอสุรวดีไปอยู่กับข้ายังลุ่มแม่น้ำสารวินได้หรือไม่
ความรักเจ้าทั้งสอง จะทำให้ศึกในครั้งนี้สงบลง ข้าพินทุมาศ ไม่รังเกียจเจ้า ในเมื่อน้องสาวรักใคร ข้าก็รักด้วย แต่จะให้ข้าตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ เพราะสุรัตน์วดียังมีพี่อีกคนหนึ่ง เจ้าลองไปคุย กับเมฆกระพัดดูเถิด
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะพระพี่ท่าน
เชิญ
ขอบพระทัยนะเบค่ะ
คงเหลือเพียงแค่คนเดียว ที่พี่ต้องเข้าไปขอเขา
แต่ว่าเจ้าพี่เมกพัท เขาเป็นคนใจร้อน ยังไงเจ้าพี่ ต้องค่อยๆคุยค่อยๆจากับเขานะเพคะ
ได้จ้ะ ข้าพเจ้าราชบุตรเหมวัต กราบพระบาท องค์ราชบุตรเมฆพัด ด้วยบัดนี้ข้ารู้ความจริงแล้วว่า สุรวดีเป็นราชทายาทแห่งมันนาเล ข้าพเจ้าจึงอยากจะสงบศึก เป็นโซ่ทองระหว่างสองแผ่นดินคล้องเข้าด้วยกัน ขอพระพี่ท่าน จงเห็นด้วยในความรักของเรา และสงบศึกในใจของพระพี่ท่าน เพราะข้าพเจ้าอยากให้มนาเลและสารวินเป็นสุวรรณปัตตภีเดียวกันพุทธเจ้าค่ะ
มึงนี่มันน่าไม่อาย ศักดิ์ศรีมึงอยู่ตรงไหน ผู้ชายในตัวของมึงเนี่ยมันยังมีหรือเปล่า สิบนิ้วของมึงก้มกราบกู มันเป็นเพียงเพราะผู้หญิงคนเดียว ถึงยอมให้มึงนั้นก้มหัวให้กับกูได้ แถวบ้านกูเขาเรียกว่า ไอ้หน้าตัวเมีย มึงมาขอโทษกูเยี่ยงนี้ สำหรับกูเนี่ยมันง่ายเกินไป มึงลองสลับจุดยืนกับกูดูไหมนะ ถ้ากูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงตาย แล้วกูมาขอโทษมึง มึงจะยกโทษให้กูไหมวะ มึงฟังไว้ให้ดีนะ พื้นแผ่นดินม่านมันเล กับรุ่มน้ำสารวิน ต้องเป็นศัตรูกันตลอดไป กูไม่มีวัน ญาติดีกับพวกมึง
เจ้าพี่
มึงพูดถูก ที่กูก้มกราบเท้ามึงเป็นเพราะชายกระโปรงของน้องมึง และมึงได้สังวรตัวบ้างหรือเปล่า ว่าที่มึงมายืนปากกล้าด่ากูได้ ไม่เพราะชายกระโปรงของน้องมึงเหรอ
ไอ้เหมวัต ก็เอาสิวะ กูคือผู้แพ้ มึงก็ฆ่ากูสิวะ หรือว่ามึงไม่กล้า ต่อให้วันนี้ มึงฆ่ากูตาย น้องสาวกู มันก็เอามึงทับหัวอยู่ดีนั่นแหละ
ไม่ไม่
โถ่
อย่า เจ้าพี่ ผมจะขอร้อง
มันได้จบลงแล้ว และกูคือผู้ชนะ ประดุจเป็นนาย ถ้าเปรียบเป็นโคหรือกระบือ ก็เป็นดังเช่นส่วนหัว มึงน่ะมันเป็นเช่นส่วนหาง ถ้าหัวเขายังไม่สาง หางเยี่ยงมึง อย่าได้สื่อกระดิก สารวิน กับ
พะยะค่ะ
ไอ้เหมวัต ไอ้เหมวัตกูจะฆ่ามึง